ในสวนทุเรียนรุ่นใหม่ มีดาวดวงหนึ่งกำลังเฉิดฉาย ในฐานะพืชพี่เลี้ยงที่หลายคนอาจมองข้าม นั่นคือทองหลางน้ำก้านแดง ทองหลางน้ำเป็นไม้ตระกูลถั่วที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือต้นถั่วยักษ์นั่นเอง เป็นไม้พี่เลี้ยงที่สวนทุเรียนยุคเก่าหลงลืมไม่ได้ นิยมปลูกแซมเพื่อช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศเข้าสู่ดิน และช่วยกักเก็บความชื้นใต้ดิน แม้ในฤดูแล้งจัด รากแผ่ลึกเก็บน้ำใต้ดิน และกระจายความชื้นให้รอบตัว ทำให้ดินรอบๆมีความชุ่มชื้นขึ้น พืชหลักอย่างทุเรียนก็ขยายรากดี เติบโตไว แข็งแรง พร้อมให้ผลผลิตคุณภาพสูง คุณสมบัติแห่งภูมิปัญญาไทย ปรับค่า pH ของดินให้เหมาะสม จากค่า 5.5 เป็น 6.0 ช่วยลดโรคโคนเน่า เพิ่มธาตุอาหารจากใบที่ร่วงหล่น ดินจึงอุดม ไร้โรค ภูมิคุ้มกันดี อีกทั้ง ใบทองหลางน้ำ โดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามกำลังเป็นกระแสในฟาร์มอินทรีย์ยุคใหม่ เมื่อไม้พี่เลี้ยงนี้กลายมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือ Rhodobacter capsulatus วิธีทำง่ายมาก เติมหัวเชื้อแบคทีเรียลงในขวดพลาสติก ใส่ใบทองหลางตามด้วยน้ำสะอาด จากนั้นตั้งไว้ให้รับแสงธรรมชาติ สีม่วงแดงของจุลินทรีย์ที่เติบโตแสดงว่าพร้อมใช้งาน จุลินทรีย์นี้ไม่ได้มีดีแค่ยังชีพ แต่ตรึงไนโตรเจน เร่งการแตกราก เพิ่มความกรอบของผัก ช่วยให้ทนเค็ม และต้านโรคพืชด้วย นี่คือ partner ชั้นเลิศที่เกิดจากพืชพี่เลี้ยง ในทางปฏิบัติ เกษตรกรจริงก็ยืนยันว่า ใช้ทองหลางน้ำในสวนทุเรียนช่วยปรับปรุงดิน เพิ่มความชื้นในดินและอากาศ ส่งผลให้ทุเรียนโตเร็ว ผลดก รสชาติดี ต้นทุนต่ำ อีกทั้งยังใช้เป็นค้างให้พืชอื่น เช่น พริกไทย หรือหมาก สร้างรายได้เสริมไปพร้อมกัน ทองหลางน้ำก้านแดง ไม่ได้มีดีแค่เป็นพืชพี่เลี้ยง แต่ยังเป็นพืชอาหารที่ชาวบ้านในหลายพื้นที่นำมารับประทานกันมานาน ใบอ่อนและยอดอ่อนเมื่อลวกสุก จะมีรสออกมันนิดๆ เคี้ยวนุ่ม กินคู่กับน้ำพริก แกงป่า หรือทำแกงเลียง แกงอ่อมก็ได้ ในบางครัวเรือน ใบทองหลางน้ำถูกใส่ลงในหม้อแกงส้ม เพิ่มรสหวานธรรมชาติจากใบพืช และช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหาร ไม่เพียงอร่อย แต่ยังได้ประโยชน์จากโปรตีนพืช และแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงร่าง